แล้วอันนี้นะคะคือเป็นเซตที่ตุ๊กแนะนำให้เป็นของขวัญปีใหม่ที่เลอเลิศมากสำหรับปีนี้นะคะ เป็น Merry Christmas นะคะ อันนี้เป็นเซตนักฆ่าจาก Z-Touch ค่ะ มาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรมากคือปลาบปลื้มมากเลยขอมารีวิวให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นเซตแบบพรีเมียมนะคะ จะมีทุกอย่างเลยของ Z-Touch นะคะมาดูกัน นี่ค่ะ เป็นกล่องสวยงามแบบนี้ตุ๊กจะแกะให้ดูตั้งแต่กล่องเผื่อใครอยากเลียนแบบเป็นของขวัญแบบนี้บ้างนะคะ ข้างใน นี่เลยค่ะแอนตเรน เป็นที่บอกว่านะคะเป็นนักฆ่าเพราะว่าในนี้เนี่ยเป็นแก๊งหน้ากากนะคะ แล้วก็แผ่นที่ปิดหลังโทรศัพท์แบบนี้นะคะ เป็นหน้ากากนะคะ และมีหลายสีนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยเป็นแผ่นที่สามารถมาติดหลังโทรศัพท์นะคะ ได้หลายครั้ง แล้วก็นี่นะคะ1 2 3และอันนี้ติดแท็บเล็ตนะคะ ติดที่โน้ตบุ๊กได้ เช่นอันนี้เป็นหน้ากากก็คือเป็นหน้ากากผ้าที่ปกติตอนนี้เราใส่หน้ากากเพื่อกันไวรัสกันโควิดใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยนอกจากป้องกันแล้ว แล้วก็ทั้งหมดนี่นะคะ เขาทำการฆ่าเชื้อโรค ฆ่าไวรัส ฆ่าแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา แล้วก็ฆ่าเชื้อสิวได้ด้วยนะคะ สามารถซักซ้ำได้หลายหลายสิบครั้งนะคะ แล้วก็ใส่ทั้งวันเนี่ยไม่เหม็นไม่อับ แล้วสายเนี่ยค่ะ ปรับได้ตามต้องการตามความแน่นของใบหน้าตามสรีระของทุกคนเลย ดีมาก และที่สำคัญอันนี้ที่จะถ่ายไม่ค่อยได้นะให้มาดู เนื้อผ้าคือ นุ่มมาก นุ่มมากใส่สบายมากใส่ทั้งวันไม่อึดอัด ออกไปข้างนอกทั้งวันก็ไม่อึดอัดนะคะ นี่นะคะ ใส่นะคะ แล้วก็ปรับกระชับตรงนี้ได้ ก็ปรับตรงนี้ได้นะคะ ตามสรีระนะคะ ตามที่ต้องการเลยค่ะ แล้วอันนี้เราป้องกันแล้วนะคะ ป้องกันเชื้อโรคของเราไปสู่ผู้อื่น แล้วก็ป้องกันการรับใช่ไหมคะ สารคัดหลั่งต่างๆ ยังไม่พอเขามี self cleaning innovation นะคะ แต่เรียกง่ายๆ ก็คือมีนวัตกรรมที่พอมีเชื้อโรคเนี่ยมาที่อยู่แถวแถว Z-Touch Surface เนี่ยค่ะหรือพื้นผิวแถวเนี้ยก็จะทำการฆ่าเชื้อโรคเป็นนักฆ่าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะปลอดภัยสวยเป๊ะปังแน่นอนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สวยด้วยใส่สบายด้วยนะคะ ไม่อับชื้นซักซ้ำได้นะคะ อย่างที่เอาสีอะไรดีคะพี่แพทสีดำแล้วกันเนาะ
สีดำค่ะ
พี่แพทเลือกสีดำมาเลยค่ะ นี่นะคะ มีหลายสีอ่ะตุกเลือกสีดำสำหรับวันนี้นะคะ จะดูดวงตามสีก็ได้นะคะ ว่าแต่ละวันจะสีอะไรดี ก็แปะไปเลย นี่เลยค่ะ แล้วก็แปะไปเลยทำความสะอาดพื้นผิวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แปะเลยจ้า แล้วถ้าน้องเชื้อโรคเข้ามาแถวๆนี้ Z-Touch ก็จะทำการฆ่าทิ้งไปเลยค่ะ ทั้งเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อสิวด้วยนะคะฮัลโหลที่รัก ไปซื้อ Z-Touch กันจ้า ฝาก Z-Touch Premium Gift Set นี้ไว้เป็นของขวัญปีใหม่กันด้วยนะคะ ดีจริงเลยบอกต่อค่ะ